สี่สัญญาณที่บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงมีค่า สัญญาณแรก คุณรักและเคารพตัวคุณเอง คุณเป็นผู้หญิงที่มีค่า แล้วคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต คุณมีความภาคภูมิใจ มีความมั่นใจในตัวเอง ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่เลอค่า มีคุณค่ามาก สัญญาณที่สอง คุณเป็นผู้หญิงที่มีเป้าหมายชีวิต มีแรงบันดาลใจให้กับชีวิตของตัวเอง มีเป้าหมายชัดเจนว่าต้องการอะไร แล้วจะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จและทิ้งอะไรไว้กับโลกใบนี้ ทำให้โลกสดใสน่าอยู่มากขึ้น สัญญาณที่สาม เป็นคนที่ฉลาดและก็มีความรู้ จะเป็นผู้หญิงที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เปิดใจกว้าง รับสิ่งใหม่ๆ เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยอมรับความคิดเห็นความแตกต่างของคนอื่น สัญญาณที่สี่ เป็นคนใจดี และพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น มีจิตเมตตากรุณา อยากที่จะช่วยเหลือคนอื่นให้มีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Doctor Darling รักทุกคนนะคะ